ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เข็มพร Channel มาอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บบลูเบอร์รี่ แต่ว่าตอนนี้พ่อหมากที่ตะไบก่อน มันเห็นมันแดง เก็บเอาเลย มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่แม่ เขาเอาไปเฮ็ดแยมแล้วก็กินกับสเต็ก มันจะออกสมๆหวานๆแต่ว่ามันบ่คันเด้ เห็นมันแดงนี่ มันน้อยๆเด้อพี่น้อง ฝรั่งเขาสิกินกับสเต็ก เก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวก็สิไปเก็บบลูเบอร์รี่ต่อมา เก็บมันสิละ เก็บขายก็ได้คันมัน นี่ก็สิเก็บไว้กินซื่อๆดอก เดี๋ยว มันก็มีแดงอยู่แบบสิละมีอยู่ทั่วไปพี่น้องมันบ่หน่วยใหญ่เด้มันหน่วยน้อยเห็นบ่เฮาก็เอาหน่วย ไปเลือกออกแล้วก็เฮ็ดแยม ไปคลุกกับน้ำตาลเนาะเอาไปต้มใส่น้ำตาลแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดเป็นแยมแล้วก็กินไว้ถ้ากินกับอัน สเต็กเนื้อสเต็กหมูไปย่ายมองบัดนี้พูนสิพาไปเบิ่งอันบลูเบอร์รี่ มาเด้อมาเด้อ ชีวิตอัน ชีวิตต่างแดน มื้อนี้งดเก็บเห็ดหนึ่งวันนะคะ
ถ้าพ้อก็เอาอยู่ล่ะติ
พ่อก็เอาคือเก่า
<laughs>
เพราะว่า เก็บบลูเบอร์รี่ไปไว้ถ้าปั้นกิน เอามีอาวุธพร้อมเด้ อาวุธสำหรับตักบลูเบอร์รี่นะคะ มันน้อยน้อยถ้าเฮาบ่ใส่อันนี้ตัก มันก็สิบ่ได้ ไว้ เราต้องใช้อันนี้ตักนะคะ ตักที่สี่นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่กันหอดหม่องมันหอดดงมันก่อน ไปแล้ว มาสำรวจไปแล้วรอบนึง ที่นี่บ่ค่อยดกปานใด แต่มีพอให้ หม่องดกๆมันเฮาก็บ่ไปเนาะ ไม่ยากก็ลองดู
บ่ พอย่างได้
หมากแดงก็หลายถึงได้ แยกไว้ต่างหากมันเขาบ่ผสมกันที่ได้เบิ่งเบิ่งเสียหลายบ่ได้ แต่มันโหง่ายๆพุ่น ถ้าเอาอันนี้ตักมันตักบ่ได้มันน้อยๆมันบ่แม่นบ่คือบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่หน่วยใหญ่กว่าหน่อยนึง เราต้องใช้มืออย่างเดียวนะคะ รูด รูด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  หลายดอกมันผสมกัน มันปนกัน หลังวัดทิเบตยังค่อยหลายเพราะได้ไปวะ
คันมาผู้เดียวย้านหลงบ่
บ่ย่านค่ะ มาดูโพด เก็บอยู่นี่หลายปีแล้ว แต่ว่ามันก็สิเสียวเสียวจังหน่อย <laughs> เสียวควง อันเก็บถึงได้กี่ เก็บผู้เดียวก็เก็บเด้ เก็บขายแม้แต่มาใหม่ๆบ่ได้เฮ็ด บ่มีงานทำเนาะ เก็บบลูเบอร์รี่ขาย โลละยี่สิบห้าโคนพี่น้อง ถูกถูก อันเดียวนี่โลละ เป็นร้อยพุ่นเด้อขอขาย โลละบ่ถึงร้อยเขาบ่ขายเขาก็เอาไปไว้ถึกกิน อันนี้มันต้องเก็บสองมือ ค่อยสิได้ไว้เห็น เอานี่ตักเอาก็ได้แต่ว่ามันเหี่ย อุปกรณ์พร้อมค่ะ แต่ว่าบ่ดกพี่น้องว่าคือสุปีสุปีมันสิดำคึกมึกเลย เห็นบ่ดกแต่มันพอดิเล็มอยู่ มันสิมีหม่องดกอยู่อยู่ทางอันไปวัดพุ่นน่ะ
เอามาใกล้ใกล้สาธิตวิธีดู
นี่เด้อมันสิตักจั่งซี้ มันก็สิไหลลง ไหลลงไปอยู่ในนี่ พวกที่ผู้ใดก็สร้างเด้อ เบิ่งแล้ว อยู่เมืองไทยนั่นน่ะ ที่เขาว่ามาเก็บบลูเบอร์รี่ขายน่ะ อย่ามาเถอะ
<laughs> เป็นหยังคือบ่ให้มา
ว่า ผลไม้มันบ่ได้ดกทุกปี เพราะว่า เขาบ่ได้ปลูกไว้แหม
มันเป็น
มันเป็นผลไม้ธรรมชาติมันก็แล้วแต่ดินฟ้าอากาศ
ผลไม้ธรรมชาติเนาะ
แต่คันไปถืกหม้องมันดกก็โอเคอยู่ แต่ว่าหมู่เจ้าสิ หมู่เจ้าต้องปีนเขาเด้ อันนี้คือเด็กๆ
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
เพิ่นมานี่ จนว่านิ้วเล็บเล็บตีนเพิ่นออก เพราะว่า เพิ่นปีนเขาแล้วอากาศมันสิเย็นแม่นบ่ บ้านคนบ้านเฮาก็สิบ่ชินกับอากาศเย็นแม่นบ่ เห็นเพิ่นลง ออกไอ้ข่าวงวดนั้น โอ้ยตะลุโตน แต่เพิ่นก็ได้เงินอยู่ดอก แต่เพิ่นสิมาตักส่ำนี้บ่ได้เงินเด้ เห็นบ่
อือ เบิ่ง
เพิ่น
ก็สิลงไปอยู่ในกะล่อง
อืม ลงไปอยู่ในนี่ แต่เพิ่นสิตักแบบโสเป็นโสตายไง แล้วมันก็ต้องดก เพิ่นไปกิน เพิ่นออกตั้งแต่ตีห้า เข้าบ้านก็สามทุ่มแล้ว พวกคนมารับจ้างบ่แม่นมารับจ้างดอกตัดเกาขายแหม บ่รู้เขาซื้อกันโลเท่าใด อันนี้ถ้าข่อยขายข่อยก็สิขายให้ พวกฝรั่งแหมพวกที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดแยม พวกเขาเอาไปเฮ็ดแยมเองเขาก็สิ ซื้อราคาแพงตาม
แบบนี้ แบบนี้นี่กินแล้วลิ้นดำ แต่อั่นซุมอยู่ในร้านค้าหน่วยมันสิใหญ่กว่านี้เนาะ
อันนี้ของแท้เพราะว่ามันเป็นบลูเบอร์รี่ป่าบลูเบอร์รี่ป่านี่มันสิให้ มันสิมี antioxidant เห็นบ่แล้วบัดนี้ คนก็สิมักเพราะว่าวิตามินมันหลาย มันมีเป็นมันเป็นพืชสี ถ้ากินแล้วถ้าเราบายจั่งซี้มือเราก็สิดำสิแหลจั่งซี้แหม มันก็เลย เฮ็ดให้คนเขาชอบกิน เขาก็ตักไปขายตามโรงงานตามเฮ็ดน้ำแหม ซุมเฮ็ดน้ำผลไม้จั่งซี้แหมแต่เขาซื้อถูก เขาซื้อถูกปานนั้น ตักเด็ดมื้อละจักโลคุ้มค่า ส่วนสิได้ตั๋วเครื่องบินคืนนี่ ถ้าแม่นข้อยข้อยบ่เอาเด้อ โอ้แม่นหยังมื้อนี้คือแมงหลายแท้บิว
หลายคัก
ยุงก็หลาย โอ้พี่ที่มาทางพี่ทางพี่ อืม เก็บกินเนี่ย
นี่อันนี้ นี่ยาย
นี่มันบ่ดกดอกพี่น้องปีนี้หม่องมันดกมันก็ดกอยู่ อันนี้มันหม่องใกล้บ้านบ่ดกก็พอเล็มเอา ผ่านไปไกล โอ้ยุงคือหลายแท้มื้อนี้ แล้วเบิ่งสิให้เบิ่งต้นนี้ ถ้ามันดกมันสิดกจั่งซี้ ปีนี้มันบ่ดก เล็มเอาพอเดี๋ยวไปปั่นใส่อันนี้ แต่มันหน่วยใหญ่เด้ อยู่เสีย ใหญ่ พี่บ่ได้ฉีดไอ้นั่นวะกะหยอนยุงตอมพี่ บ่ได้ฉีดไอ้น้ำมันตะไคร้ <laughs> ชีวิตเมืองนอกอยากมาบ่ <laughs>
เดี๋ยวเบิ่งสิซูมเบิ่ง ยุงหลายคัก
บ่อยากมาบ่ชีวิตเมืองนอกไม่ได้สวยหรูนะคะจะบอกให้ แต่ว่ามาแล้วมันกลับบ่ได้ <laughs> มันก็ต้องอยู่ <laughs> มันก็ต้องอยู่นะพี่น้องเอ้ย เอาทุกอย่าง เก็บเห็ดขาย รับทำความสะอาดบ้านนะคะ เพื่อความอยู่รอด อาบ้านก็บ่ได้โควิดก็มาละบาดนี้ น้องวิวมาพี่ดกดกมองนี่ เก็บเพื่อความ ความสนุก เพราะว่า ไปไหนบ่ได้เฮากะ เที่ยวเมืองบ่ได้เฮาเที่ยวป่า
ปกติก็บ่เข้าเมืองอยู่แล้ว
ปกติก็บ่เข้าเมืองแล้วบ่มีเงิน <laughs> เข้าในเมืองเสียเงินเข้าในป่าบ่เสียเงินเด้อพี่น้อง พี่เด้อเดี๋ยวเบิ่ง ต้นมันดก ปกติมันจะสิดกจั่งซี้เบิดเป็นพืชไปเลย เป็นพืชไปจั่งซี้มันก็สิได้ไว เราตักไปแบบนี้แล้วเราค่อยไปเอาใบมันออก หน่วยใหญ่ มันจะเอาไปปั่นอยู่หน่วยใหญ่อยู่แต่ว่ามันห่าง สุเที่ยก็เก็บมือเด้ถ้าเก็บไปกินเอง เอามือเก็บเอามันสิสะอาด ขออนุญาตเก็บอันจะข้าวกันเด้อ เดี๋ยวสิ สิถ่ายให้เบิ่งวิธีอั่นเราไปเอาใบมันออก เพราะสิมีอีกวิธีหนึ่งไปห่อนเอาใบมันออก แล้วก็ สิเฮ็ดให้เบิ่งสิเอามาปั่นอันใส่กล้วย ปั่นใส่นม ปั่นใส่โปรตีนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนตอนทำความสะอาดนะคะ